สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสมาชิกหน้าช่องด้วยแล้วกันครับเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปวิเคราะห์มาฝากเนื่องจากไปทำที่วางอัฐิของคุณตามานั่นเองครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหน้าช่องที่รอติดตามด้วยแล้วกันใครที่แบบว่าบ่นแบบสามวันดีสี่วันหายแบบนี้ครับสามารถมาติดตามผมเพิ่มเติมได้ในบ้านเขียวครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันวันนี้หนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างพานาธิไนกอสครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกเรนเจอร์ครับนัดแรกเนี่ยในบ้านของเรนเจอร์ครับพานาธิไนกอสเนี่ยบุกไปชนะมาได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ขอแค่เสมอก็การันตีเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ยังไงก็ตามวันนี้พานาธิไนกอสเล่นในบ้านบรรยากาศเสียงเชียร์แฟนบอลครับวันนี้และบังคับชนะแค่ตุงเดียวเท่านั้นเองสามอ่าวันนี้เก็บชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่สำหรับเจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสครับวันนี้ถ้าจะมองหาผู้ชนะภายใน เก้าสิบ นาทีครับวันนี้มองกันไปที่เจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสหนึ่งเม็ดสองเมล็ดรอเม็ดกินเต็มได้เลยครับวันนี้ก็มองกันไปที่เจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสส่วนแนวทางเพิ่มเติมตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆผมจัดคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวผมปักหมุดทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันครับวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ